สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวการสู้รบในเมียนมาทุกท่านนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ แอดมินจะนำข่าวเกี่ยวกับกองทัพอารากันหรือ AA นะครับ ประกาศควบคุมในพื้นที่เมืองมองตอได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ซึ่งในการควบคุมเมืองมองตอในครั้งนี้นะครับ ผู้บัญชาการกองยุทธศาสตร์ที่ 15 และลูกทีมถูกจับกุมได้ทั้งหมดนะครับ ในการยึดได้เมืองมองตอในครั้งนี้นะครับ ผู้บัญชาการกองยุทธศาสตร์ของทหารพม่ากองที่ 15 และทีมถูกจับกุมตัวได้นะครับ รายงานจำนวนผู้เสียชีวิตในกองทัพรัฐบาลของทหารพม่ามีมากกว่า 450 นาย ตามรายงานของสื่อเมียนมานะครับ กองทัพอารากันหรือ AA ประกาศในช่วงค่ำของวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งประกาศว่าตนเองนั้นได้ยึดได้ฐานที่มั่นสุดท้ายในเขตเมืองมองตอนะครับ คือกองบัญชาการตำรวจชายแดนหน่วยที่ 5 ปกตรสป 5 และสามารถควบคุมในพื้นที่เมืองมองตอทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ฐานที่มั่นสุดท้ายของกองทัพรัฐบาลเมียนมานะครับ ตั้งอยู่ในเขตเมืองมองตอ โดยมีทหารประจำการอยู่อย่างน้อย 700 นาย ทางกองทัพอารากันหรือ AA ระบุว่าฐานดังกล่าวนะครับ ได้รับการป้องกันอย่างแน่นหนา ประกอบด้วยโล่ลวดหนามสองชั้น สนามเพาะลึกถึง 20 ฟุตนะครับ และบังเกอร์กว่า 20 แห่ง รวมถึงอาคารมั่นคงอีก 30 หลัง นอกจากนี้บริเวณรอบฐานยังมีลำธารธรรมชาติที่ยากต่อการผ่านเข้าไปอีกด้วยนะครับ การสู้รบกันเพื่อยึดฐานที่มั่นเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2567 และดำเนินมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 55 วันนะครับ ทางกองกำลัง AA นะครับ ใช้กลยุทธ์การล้อมและบุกเข้าตีอย่างรอบคอบ แม้ว่าฐานดังกล่าวจะเต็มไปด้วยกับดักระเบิดมากกว่า 1,000 ลูก กองกำลัง AA บางนายต้องเสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากการเก็บกู้ระเบิดดังกล่าวนะครับ ผลของการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ จากการเข้ายึดฐานที่มั่นของทหารเมียนมา ทางกองกำลังทหารอารากัน AA รายงานว่า กองทัพรัฐบาลทหารพม่าสูญเสียกำลังพลมากกว่า 450 นาย รวมถึงการจับกุมตัวผู้บัญชาการกองยุทธศาสตร์ที่ 15 พลตรีตุนตุนนะครับ พร้อมเจ้าหน้าที่ระดับสูงและทหารอีกจำนวนมากตามในรูปภาพนะครับ ทางกองทัพอารากัน AA ยังระบุอีกว่าได้ยึดอาวุธกระสุนปืนและยุทโธภัณฑ์ของกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาและกลุ่มติดอาวุธมุสลิมหัวรุนแรง RSO และอาชา รวมถึง ARA ซึ่งได้รับการฝึกฝนจากกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมา นี่ถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญของกองทัพอารากัน AA ในการควบคุมในพื้นที่เมืองมองตออย่างเบ็ดเสร็จนะครับ ซึ่งฐานทัพใหญ่ที่สุดของรัฐยะไข่นะครับ น่าจะเป็นฐานทัพแห่งนี้แหละนะครับ และเป็นกองบัญชาการที่ใหญ่ที่สุดในรัฐยะไข่แล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับ ฐานนี้เป็นฐานสำคัญนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าสูญเสียฐานนี้นะครับ เมืองอื่นๆ ก็ไม่น่าจะยากในการโจมตีแล้วนะครับ แต่ว่าในรัฐยะไข่นะครับ ทางกองทัพอารากัน AA สามารถยึดได้จังหวัดเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือเพียงแค่สองจังหวัดเท่านั้นที่ยังไม่สามารถยึดได้นะครับ ทางฝ่ายทหารพม่านะครับ หลังจากถูกกองกำลังทหารอารากัน AA โจมตีอย่างหนักนะครับ ก็มีการใช้ยุทธวิธีนะครับ ได้ประสานติดต่อกลุ่มก่อการร้ายนะครับ ซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อรัฐบาลทหารเมียนมาขับไล่ชาวโรฮิงญามากกว่า 700,000 คนออกจากรัฐยะไข่นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็มีการก่อตั้งกองกำลังเพื่อต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า ซึ่งเป็นกลุ่ม ROS และ ARSA รวมถึง ARA ด้วยนะครับ แต่ในขณะนี้ทางฝ่ายทหารพม่านะครับ ก็ไม่มีทางเลือกนะครับ จึงได้หันไปสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้เพื่อต่อต้านกองทัพอารากัน AA นะครับ แต่ก็ไม่สามารถต้านทานนะครับ ฐานทัพอันนี้ไว้ได้นะครับ ซึ่งทางฝ่ายกองทัพ ARSA หรือ RSO นะครับ ก็พยายามที่จะไปช่วยนายพลของทหารเมียนมาที่ถูกจับกุมได้นะครับ แต่ก็ไม่สามารถช่วยออกมาได้สำเร็จนะครับ เพราะว่าถูกทางฝ่ายกองทัพอารากัน AA โอบล้อมและเข้าโจมตี รวมถึงขับไล่อย่างหนักนะครับ ส่งผลทำให้ทางฝ่ายนายพลของทหารเมียนมาต้องยอมจำนนต่อกองทัพอารากัน AA ในครั้งนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ